Japan is poised to declare a state of emergency increase in cases.
นายกรัฐมนตรีชินโซ อาเบะของญี่ปุ่น ประกาศภาวะฉุกเฉินในวัน
Prime Minister Shinzo Abe said an emergency would last about a month and will give governors authority to, while the government prepares a nine hundred ninety billion dollars stimulus package to soften the economic blow of the coronavirus pandemic.
อังคารที่ เจ็ดเมษายน เพื่อรับมือกับการ ระบาดของไวรัสโควิดสิบเก้า ในหลายจังหวัดของญี่ปุ่น พร้อมออก มาตรการลดผล กระทบทางเศรษฐกิจ การประกาศภาวะ ฉุกเฉินทำให้ภาครัฐมีอำนาจมากขึ้นใน
Infections are on the rise in Japan, particularly in Tokyo, which has seen an explosive increase.
การร้องขอให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้าน รวมถึงให้ ธุรกิจหยุดดำเนินงาน
Despite growing pressure on the government to impose a lockdown,
โดยจะมีผลเป็นเวลา หนึ่งเดือนไปจนถึงวันที่
Abe had voiced concern about being too hasty to do so, given the restrictions on movement and businesses it would entail.
หกพฤษภาคม ครอบคลุม พื้นที่เมืองหลวงอย่างกรุงโตเกียวและจังหวัดอื่น อีกหกจังหวัด
対象地域はなな都府県、東京都、神奈川県、埼玉県、千葉県、大阪府と兵庫県、そして福岡県です。
คณะรัฐมนตรีของญี่ปุ่นยังได้ออกมาตรการช่วยเหลือมูลค่า หนึ่งร้อยแปด ล้านล้านเยน เพื่อรองรับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีต่อชาติมหาอำนาจทางเศรษฐกิจลำดับสามของโลกแห่งนี้ ในช่วงก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นดูเหมือนจะสามารถควบคุมสถานการณ์แพร่ระบาดเอาไว้ได้ แต่กลับกลายเป็นว่าขณะนี้ญี่ปุ่นมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้ง ทั้งในโตเกียว โอซาก้า และพื้นที่อื่นๆ จนมีเสียงเรียกร้องให้มีการประกาศภาวะฉุกเฉิน ผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในโตเกียวมีการเพิ่มขึ้นมากกว่า สอง เท่า เป็นจำนวนประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รายในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา และในวันอังคารที่ เจ็ด เมษายน มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ มากกว่า แปด สิบราย
Medical staff in the city say hospitals have already reached the brink of collapse due to bed shortages and the sharp rise in cases.
ทำให้ผู้ติดเชื้อรวม ทั้งประเทศมีจำนวน มากกว่า สี่พันราย เสียชีวิตไปแล้ว เก้า สิบสามราย
Contagion is an enormous risk in dense Tokyo, a city of nearly fourteen million people in a country with one of the world's oldest populations.
อย่างไร ก็ตาม การประกาศ ภาวะฉุกเฉินของญี่ปุ่น จะไม่มีการ ลงโทษต่อ
They call on people to stay at home and businesses to close.
ประชาชนและ ธุรกิจที่เพิกเฉยต่อคำร้องขอของภาครัฐ
But the lockdown measures are unlikely to be as strict as those overseas, where infection rates are higher.
แต่จะเป็นลักษณะ ของการกดดัน โดยหวังให้ ประชาชนเคารพและ ทำตามที่บอกเท่านั้น
Some say Abe has been too slow moving.